สวัสดีครับวันนี้ผมจะมาแนะนำการใช้งานและการดูแลรักษาเครื่องสับกล้วย EUROX นะครับตัวนี้มาพร้อมกับมอเตอร์ขนาด 0.7 แรงม้านะครับแล้วก็มาพร้อมกับใบมีดขนาดใหญ่ 4 ใบนะครับแล้วก็พร้อมช่องใส่วัตถุดิบนะครับมีมาให้เลือกใส่วัตถุดิบถึง 2 ขนาดนะครับตรงนี้เดี๋ยวเรามาทดลองสับต้นกล้วยกันดูเลยนะครับครับผมเนื่องจากตัวเครื่องตัวนี้นะครับมีมอเตอร์ขนาดเล็กแล้วก็ตัวเครื่องเนี่ยเป็นไซส์เล็กง่ายต่อการพกพาแล้วก็เคลื่อนย้ายสะดวกนะครับทำให้ต้องมีวิธีการใช้งานนะครับก็คือเวลาสับเนี่ยเราต้องค่อยๆใส่เข้าไปแล้วก็ดึงออกมานะครับใส่ออกไปแล้วดึงออกมาแล้วก็หมุนด้านที่แหลมขึ้นมาเพื่อให้สับได้ง่ายนะครับผมแล้วก็ต้นกล้วยที่มีขนาดใหญ่เกินไซส์ของช่องนะครับเราก็แนะนำให้ผ่าต้นกล้วยเป็น4ชิ้นนะครับเพื่อให้ต้นกล้วยมีไซส์เล็กลงง่ายต่อการเสียบนะครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับว่าใช้งานยังไงครับ เนี่ยครับพอต้นกล้วยมีมุมนะครับให้เราหมุนเอามุมขึ้นมา ครับผมเราจะเห็นได้ว่าตัววัตถุดิบนะครับที่เราสับจากเครื่องสับกล้วยมันจะออกมา ประมาณนี้ครับสวยงามแล้วก็ สามารถนำไปเป็นอาหารสัตว์หรือทำปุ๋ยได้เลยนะครับ แล้วก็อีกหนึ่ง อย่างที่สำคัญนะครับในการดูแลรักษาของตัวเครื่องสับกล้วยขนาดเล็กนะครับก็คือเดี๋ยวผมจะเปิดตัวฝานี้ให้ดูนะครับ นี่เราจะเห็นได้ว่ามันจะมีพวก เศษใยกล้วยอยู่บริเวณตัวเครื่องและที่สำคัญนะครับคือใยกล้วยบริเวณใบตัวนี้มันจะเป็นใยอยู่มาขวางที่ใบมีดอยู่นะครับตัวนี้จะมาติดอยู่ที่ปลายใบมีดหรือปลายตรงความคมของใบมีดนะครับตัวนี้ ผมจะเอาให้ดูมันจะเป็นใยแบบนี้นี่นะครับ เป็นใยแบบนี้ถ้าเราไม่ทำความสะอาดนะครับครั้งต่อไปถ้าเราจะเอาเครื่องไปสับกล้วยอีกนะครับ ใบมีดมันจะไม่คมเนื่องจากว่าใยกล้วยมันจะมาขวางความคมของใบมีดไว้นะครับให้เราทำความสะอาดก่อนเก็บทุกครั้งนะครับเพื่อยืดอายุการใช้งานแล้วก็ทำให้เครื่องเนี่ยพร้อมใช้อยู่เสมอนะครับผม และนี่แหละครับคือการใช้งานและวัตถุดิบที่ได้จากการใช้งานเครื่องสับกล้วย EUROX ครับ